แล้วเรื่องเกี่ยวกับมูลค่าของพื้นที่หรือว่าที่ดินที่กลายเป็นประเด็นข้อพิพาทนะคะล่าสุดวันนี้มีข้อมูลอีกด้านหนึ่งค่ะอดีตเลขาธิการหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือคุณทวิสันต์โลนานุรักษ์นะคะวันนี้ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว
ที่เขาใหญ่เนี่ย สปก.ถ้ามันเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเป็นรีสอร์ทเนี่ย
คือท่านออกตัวก่อนว่าไอ้นโยบายเปลี่ยนที่สปก.
เขาก็พูดกันถึงว่าถ้าทำเลดีๆเนี่ยไร่ละ30 ล้าน
เพื่อยกระดับขึ้นมาเป็นที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเนี่ยนะคะเป็นนโยบายที่ดีชาวบ้านเนี่ยเขาตื่นเต้นเพราะ
ถ้าหากว่าได้ไป50 ไร่เนี่ย เงินก็มโหฬาร
ในเงื่อนไขก็คือเกษตรกร 1คนเนี่ยได้สิทธิ์ไม่เกิน 50 ไร่แต่1 ครอบครัวเนี่ยได้สิทธิ์ไม่เกิน 100 ไร่
คราวนี้ประชาชนก็สงสัยว่าอ้าวแผนที่ทหารมายุ่งเกี่ยวอะไร เขาก็บอกแผนที่ทหารเขาเคยทำไว้ก็จะมาดูซิว่าใครล้ำใครไม่ล้ำจริงๆแล้วกรณีที่ปากช่องเนี่ย
ซึ่งไอ้เงื่อนไขตรงนี้ ถ้ามันเป็นชนบทเนี่ยมันไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะ เพราะที่ดินเนี่ยราคาไม่แพงแต่เรื่องนี้เนี่ยมันกลายเป็นปัญหาเพราะที่ดินสปก.
มันลุกล้ำกันยังไง ใครอยู่เบื้องหลัง มีนอมินีจริงไหมที่ว่า
บางแห่งเนี่ย มันอยู่ในเขตพื้นที่สถานที่ท่องเที่ยว
เขาไม่ได้เป็นเกษตรเราไปเมคขึ้นมาเนี่ยจริงไหม
ภูเก็ตกระบี่เชียงใหม่
แล้วก็การทำเอกสารถูกต้องไหม
ที่ดินเหล่านี้ราคาเนี่ยสูงมากนะคะ
แต่เท่าที่ฟังดูเรื่องนี้อาจจะสปก.ของโคราชเนี่ยมันไม่ใช่สปก.ธรรมดามันเป็นสปก. VIP อ่ะ มันเป็นที่ที่มีมูลค่าสูงมากเช่นที่เขาใหญ่เนี่ยสปก.ถ้ามันเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเป็นรีสอร์ทเนี่ย เขาก็พูดกันถึงว่าถ้าทำเลดีๆเนี่ยไร่ละ30ล้าน ถ้าหากว่าได้ไป50ไร่เนี่ย <laughs> เงินก็มโหฬาร คราวนี้ประชาชนก็สงสัยว่าอ้าวแผนที่ทหารมายุ่งเกี่ยวอะไร เขาก็บอกแผนที่ทหารเขาเคยทำไว้ก็จะมาดูซิว่าใครล้ำใครไม่ล้ำจริงๆแล้วกรณีที่ปากช่องเนี่ย มันลุกล้ำกันยังไง นะครับแล้วใครอยู่เบื้องหลัง มีนอมินีจริงไหมที่ว่าเขาไม่ได้เป็นเกษตรแล้วไปเมคขึ้นมาเนี่ยจริงไหม แล้วก็การทำเอกสารนี่ถูกต้องไหม แต่เท่าที่ฟังดูเรื่องนี้อาจจะเงียบลงและรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ควรให้พรรคการเมืองจัดการเองเพราะว่าทั้งสองกระทรวงนี้อยู่พรรคเดียวกันรัฐบาลจะต้องเข้ามาดูแล นะครับเพราะว่าถ้ามันเสียหายเนี่ยมันจะเสียหายต่อรัฐบาลด้วยสปก.ของโคราชเนี่ยมันไม่ใช่สปก.ธรรมดามันเป็นสปก. VIP อ่ะ มันเป็นที่ที่มีมูลค่าสูงมากเช่นที่เขาใหญ่เนี่ยสปก.ถ้ามันเป็นที่ท่องเที่ยวนะครับหรือว่าเป็น
นี่นะคะอดีตเลขาหอการค้าภาคอีสานคือท่านประเมินว่าไอ้ที่ดินที่เป็นประเด็นข้อพิพาทเนี่ยมันไม่ได้ราคาถูกๆนะท่านบอกตัวเลขว่าหลัก30ล้านต่อไร่นะคะ
ครับ คือนั่นคงเป็นตัวเลขถ้าเกิดเปิดเรียบร้อยนะมีเอกสารสิทธิ์เปิดเรียบร้อยเพราะว่าบริเวณ
อืม ค่ะ
ที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้มันคือสถานที่ท่องเที่ยวมีทั้งโรงแรมมีทั้งสนามกอล์ฟ
ค่ะ
นะ แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่พัฒนาเนี่ยมันเลยอาจจะดูเฮ้ยมันเป็นป่ามันจะสูงขนาดนั้นได้ยังไงแต่มันเป็นแปลงผืนใหญ่ แล้วมันก็จะมีถนน
ค่ะ
นะฮะแล้วสนามกอล์ฟแถวๆนั้นเพียบนะ
อืม
ประเด็นที่ท่านบอกเนี่ยแหละครับเรื่องของคนที่ จะไปได้เนี่ย มีคุณสมบัติตามกฎหมายแค่ไหน
อืม
แล้วที่ดิน ตรงที่จะไปจัดสรรเนี่ยมันเป็นที่ที่จัดสรรได้จริงหรือเปล่าเพื่อการเกษตรนะปมเหล่านี้ต้องพิจารณาทั้งนั้น
ค่ะ
แล้วมันแพงด้วยมันเป็นเมืองท่องเที่ยว วันนี้สำนักข่าวอิสราเนี่ยตามต่อ ชื่อที่ถูกประกาศ ว่าจะได้รับการจัดสรรนะ เมื่อวานนี้สำนักข่าวอิสราตามแล้วคุณกมลรัตน์ แบบตอนแรกนี่บอกว่าไม่พร้อมที่จะชี้แจงนะแต่เขาตามจนกระทั่งชี้แจงกันละเอียดแล้ววันนี้ เนี่ยสาววัย 25 ได้รับแจกสปก.เนี่ยนะ ทำไมถึงได้รับแจกที่สปก.ของรับขวัญแต่งงานจริงหรือนะเจ้าตัวบอกว่า แม่ในที่นี้ก็คือแม่ของแฟน ได้รับมาจาก ตา จากย่า แล้วแม่ของแฟนจะโอนให้เป็นชื่อแฟน แต่พอสปก.เช็คแล้วบอกว่าแฟนถือไม่ได้นะเพราะมีประกันสังคมอยู่ ทำงานบริษัทแฟนเขาก็เลยถาม ว่าให้ตัวของกมลรัตน์เนี่ยถือแทนได้ไหม เพราะเป็นภรรยาเพิ่งแต่งงานกันไป ทางสปก.บอกว่าได้ ก็ถือแทนกันไปเพราะหนูไม่ทำงานบริษัทไม่มีประกันสังคมหนูทำงานอยู่ในไร่ อันนี้คือที่เขาชี้แจงกับสำนักข่าวอิสระ
ค่ะ
เฮ้ยแล้วมันได้จริงเหรอสปก.ทราบไหมเนี่ยว่าเขาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
ถือแทนน่ะ
ถือแทน
เนี่ยเขาใช้คำนี้นะที่อิสระโค้ดมานะ แล้วที่สำคัญคือ จากตาจากย่าแม่ของแฟนจะโอนให้เป็นชื่อแฟนแต่พอเช็คแล้วแฟนถือไม่ได้มีประกันสังคมก็เลยให้หนู
นั่นก็แปลว่าแฟนไม่ได้เป็นเกษตรกรสิ แล้วหนูก็ไม่มีอาชีพแต่หนูก็ไม่ได้เป็นเกษตรกรหรือเปล่า
อันนี้เจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวอิสราแบบนี้นะแล้วอิสราตามต่อฮะ
ค่ะ
คนนอกตำบลหมูสีที่ เกษตรกร4รายที่มีชื่อได้รับแจกสปก. 4-01 ตรงจุดพิพาทบริเวณแนวเขตอุทยานนะเนี่ยเขาก็เอารายละเอียดมาบัญชีคัดเลือกเกษตรกร นะมีรายชื่อเสร็จสรรพมีลงนามเรียบร้อยโดยปฏิรูปที่ดินนครราชสีมาว่าผ่านขั้นตอนแล้วอนุญาต นะเห็นควรอนุญาตแล้วก็อนุญาตนะ นี่ มีหลายชื่อซึ่งที่อยู่เนี่ยอยู่นอกพื้นที่ตำบลหมูสีนะ
ค่ะ
นี่ครับ ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่มีการติดตามแล้วตอนนี้ทางสปก.ก็ต้องสอบเรื่องนี้อยู่
อืม
นะกำลังสอบกันอยู่ว่าตกลงมีคุณสมบัติหรือขาดคุณสมบัติยังไง
ค่ะ
ส่วนการแก้ปัญหาระดับภาพใหญ่ นะที่มีข่าวว่ากรมแผนที่ทหารเนี่ยต้องเป็นคนลงพื้นที่แล้วหาข้อยุติ
อืม
อันนี้อยู่กลาโหมทีนี้
ค่ะ
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับบิ๊กทินสุทินคลังแสง วันนี้ให้สัมภาษณ์นะยืนยันว่ากรณีดังกล่าวนะ ตนเนี่ยในฐานะประธานคณะกรรมการวันแมป จะเร่งรัดตรงจุดที่เป็นปัญหานี้ให้จบ แล้วก็จะคลี่คลายไปทีละจุดทีละจุดนะฮะ
ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องพื้นที่
ตรงนี้
แถวนี้เรื่องแผนที่มัน ยังมีปัญหาอยู่ เรื่องของวันแมป หลายพื้นที่ทำเสร็จ แต่ยอมรับว่าพื้นที่ตรงนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อย เพราะนั้นก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะรีบทำผมในฐานะประธานวันแมป รีบเร่งรัดให้ทำจุดนี้ให้มันจบ ถ้าจบแล้วได้พื้นที่ฉบับเดียวจริงๆเนี่ยเพราะว่าปัญหาจะคลี่คลายหมด แต่มันทำยากอยู่เขตนี้ทำยากต้องค่อยๆคลี่ปมต้องค่อยๆจัดการไปทีละจุดทีละจุด
เห็นว่าปัญหามันไม่ใช่เฉพาะที่เขาใหญ่
เข้าใจ
มันมีการลุกล้ำถึงแสนกว่าไร่ทั่วประเทศเลยเป็นสปก.
ก็ไปหมดละวังน้ำอะไรนะวังน้ำเขียว
ใช่
วังน้ำเขียวก็เยอะ ก็ที่นี่มันมีปัญหาอย่างที่ผมบอกปัญหามันเยอะมันซับซ้อนเยอะ นะการทำพื้นที่ก็ทำยากแต่ผมเร่งรัดแล้วผมเร่งรัดไปแล้วว่าต้องรีบทำเรื่องนี้ให้จบแล้วเอาเข้าครม.โดยเร็วถ้าวันแมปจบปัญหาจะคลี่คลาย
อันนี้นี่เราก็จะให้กรมแผนที่ทหารที่จะต้องไปดูแลพื้นที่ทั้งหมดเลยหรือเปล่าหรือว่าเฉพาะแค่พื้นที่ของเขาใหญ่อะค่ะ
ถูกต้อง ที่จริงเจ้าภาพเลขาคณะทำงานก็คือกรมแผนที่ทหาร ก็ต้องภาระหลักก็ต้องเป็นกรมแผนที่ทหาร
ก็ต้องดูทั้งหมดเลยใช่ไหมคะภาพรวมทั้งประเทศ
ดูทั้งหม ดซึ่งค่อยๆทำเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมามันก็จบมาแล้วหลายกลุ่ม หลายกลุ่มแล้วเกินครึ่งแล้วทีนี้มันก็จะมีเนี่ยตรงพื้นที่ที่มีปัญหาเนี่ยมันยังจบยาก
นี่คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะก็เดี๋ยวมีปัญหาก็เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
ท่านไม่ได้พูดค่ะ <laughs> ท่านบอกเดี๋ยวเร่งทำให้เร็วที่สุด
ท่านร้องเพลง ท่านร้องเพลงเพราะไง
ท่านชอบร้องเพลง
ก็เป็นหน่วยงานที่เข้ามารับเผือกร้อนด้วยนะจริงๆเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มีตั้งแต่ยุคที่แล้วแหละไอ้เรื่องวันแมปนี่นะ
ค่ะ
แต่แน่นอนในทางปฏิบัติเนี่ยมันลำบาก นะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องย้ำนะฮะว่า ไม่ใช่ว่ามีวันแมปออกมาแล้ว แล้วกลายเป็นว่าในพื้นที่จริงบางที่ วันแมปบอกว่าเป็นที่สปก.แต่ไปดูแล้วนี่มันเป็นป่า
มันต้องดูของจริงด้วยเนาะ
มันก็ต้องให้มันเป็นป่านะ
สมมติอย่างไอ้ตรงเนี้ยถ้าเขาบอกว่ามันเป็นสปก.แต่ช้างป่ามันเดินขนาดเนี้ย
ไอ้แบบนี้สภาพเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้ว
มันไม่ได
รัฐมนตรีธรรม้นัสก็บอกแล้วผมเห็นผมก็ยอมรับไว้ที่มันไม่เหมาะจัดสรร
ก็เพิกถอนไป
ถูกไหมมันต้องดูสภาพความเป็นจริงด้วย
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ